สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมากินข้าวกับของขมสามขมเลยค่ะ วันนี้มี เอ่อมะระขี้นก แล้วก็มีสะเดาค่ะ มีคนถามว่าอะไรขมกว่ากันนะคะ เดี๋ยวมิ้นจะมากินให้ดูนะคะ แล้วก็จะมีปลาเล็กปลาน้อยทอดด้วยนะคะ นี่กรอบๆเลยค่ะ แล้วก็น้ำพริกมาเลเซียหรือว่าอินโดนีเซียนะคะ แต่ว่าแต่ละพื้นที่จะเรียกไม่เหมือนกันนะ อย่างเช่นอ่ะมิ้นไปหาข้อมูลมาก็คือคนมาลายูมุสลิมสามจังหวัดเนี่ยจะเรียกว่าซามาลาดอนะคะ แล้วก็มาเลเนี่ยจะเรียกซัมโบลาดอนะคะ แล้วก็คนอินโดนีเซียเนี่ยจะเรียกซัมโบลาโดนะคะ ประมาณนั้นค่ะ ก็คือข้อมูลประมาณนี้นะคะ ที่เท่าที่มิ้นหามา อันนี้ก็คือสูตรจากน้องจุ๊บแจงเหมือนเดิมนะคะ วันนี้ก็ มีซุปลูกกระเจี๊ยบด้วยค่ะ แล้วก็ของขมทั้งนั้นเลยวันนี้ คือมิ้นเอามาแต่ของขมอย่างเดียวเลย ตั้งใจจะมากิน <laughs> สามขมค่ะทุกคน นี่เลย น้ำพริกเขาคืออร่อยมากจริงๆ คือแบบยอมรับเลยว่าโคตรอร่อย นี่ค่ะ นัวมาก เป็นน้ำพริกที่โคตรนัว นัวมะเขือเทศค่ะ แล้วก็มิ้นใส่แบบหอมแดงอะไรเงี้ยเยอะมาก หอมแดงมันจะหวานไง ไม่ต้องใส่น้ำตาลเลย หวานจากหอมแดง หอมกลิ่นไอเนี้ย ในน้ำพริกเนี่ยไม่ต้องใส่ปลาลงไปนะคะ ใช้แค่กลิ่นของเขาเรียกนะ กลิ่นของปลาจากน้ำมันค่ะ ใครบอกว่าน้ำมันเยอะก็ถ้าไม่อยากกินน้ำมันก็ใช้น้ำมันรำข้าวก็ได้ค่ะ คือคนอินโดหรือว่ามาเลเซียเขากินน้ำมันเยอะกว่านี้อีกนะ อันนี้คือเราทำตามขั้นตอนของเขาเลย แต่ว่าไม่ใช้น้ำมันเยอะเท่าเขา แต่คือถ้าเป็นคนไทยบ้านเราเวลาดูก็คือเขาก็จะอาจจะมองว่าน้ำมันเยอะอะไรเงี้ย แต่ดูวัตถุดิบด้วยก็คือวัตถุดิบที่ใส่ลงไปก็คือค่อนข้างเยอะมากๆนะคะ มากินใบมะละกอกันนะคะ นี่ค่ะ ใบมะละกออ่อนๆเลยค่ะ รสชาติขมเลย แต่ว่ามันเข้ากับน้ำพริกมากๆค่ะ มิ้นกินกับน้ำพริกอย่างอื่นแล้ว ไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ เนี่ยกินกับน้ำพริกนี้คือ อร่อยมาก เดี๋ยวมากินกับมะระ ขมนะ ถ้าคนกินขมไม่ได้ก็อาจจะกินไม่ได้นะ แต่ว่ากินกับอันเนี้ยอร่อยนัว ใบมะละกอขมกว่าค่ะ มันขมกันมันขมคนละแบบ สำหรับมิ้นใบมะละกอขมกว่า อันนี้แบบลวกนะคะมีแบบสดกับแบบลวก ดอกสะเดาค่ะ ขมเหมือนกัน แต่ขมคนละแบบกันอ่ะอันนี้ขมมันๆอร่อยเหมือนกัน โอ้โหของขมนี่คือข้าวกับน้ำพริก ไออะไรนะ ซัมโบบาลาโดเออซัมโบบาลาโดค่ะ อืม อืม ใบมะละกอ ทุกอย่างมันกินเพียวก่อนนะ คนที่บอกว่าขมเนี่ยคือกินกับน้ำพริกอะไรมิ้นอยากรู้ว่ากินกับน้ำพริกอะไรใช่น้ำพริกที่ใช่น้ำพริกมาเลเซียไหม ปลาแห้ง อืม อันนี้ขมน้อยสุด ถ้าเอาไปต้มนะอืม มีแบบสดด้วย อ่ะลองกินแบบสด ขมคนละแบบกันอะ อยากรู้ใช่ไหมไปกินเองเลย <laughs> ง่ายสุด ด้วยความที่มิ้นเป็นคนที่กินของขมได้มันก็เลยไม่ใช่มีคนมาเม้นว่าคือกินแบบนี้ได้แปลว่าคนที่แบบไม่ลิ้นไม่รับรสคิดได้ไง ลิ้นไม่รับรสมันจะรู้ได้ไงว่าขม อืม อันนี้สะเดาสดเมื่อกี้กินสะเดาต้มนะคะ ดอกอ่อนๆเลยค่ะ ขม ขมคนละแบบกันนะคะทุกคน ใบมะละกออ่อนๆเลยค่ะ อร่อยมาก ปลาทอดตัวเล็กๆอร่อยมาก อืม มันมาก มันๆเค็มๆนัวๆ อันนี้เป็นใบแก่ อันนี้จะเป็นใบแก่นะคะ คือมินว่าใบแก่มันจะมันดีค่ะ แต่ถ้าคนไม่กินขมก็คือมันก็ขมอะ <laughs> มันก็ขมมากอะไรเงี้ย ต้องขอบคุณสูตรจากน้องจุ๊บแจงนะคะ ที่ทำให้แบบ ลืมใบมะละกอแล้วก็น้ำพริกมาเลเซียไม่ได้เลย อร่อยมาก อืมก้านแก่ สะเดา รสชาติของน้ำพริกนะคะ เปรี้ยวมันนัวค่ะ เปรี้ยวน้อยๆนะคะ แล้วก็นัวๆ มาลงมาเลงนี่คือเดสมอลเล่หมดแล้วมั้งในท้องมีนะ มีคนบอกว่าให้เอาก้านไปแกงส้มนะคะ แค่นี้กินต้มก็อร่อยแล้วเอาไปแกงส้มอีก <laughs> กินกับน้ำพริกนี่คือแบบเข้ามาก น้ำพริกถ้วยหนึ่งมิ้นแล้วก็หอมอะไรรู้ป่ะ หอม หอมเจียวอะค่ะ คือมิ้นเจียวจนกว่าแบบมันจะหอมเลยอะแล้วมิ้นก็ค่อยใส่แบบพริกแล้วก็มะเขือเทศลงไปนะ คือใส่ไปทีหลัง อืม อันนี้ก็อร่อย เข้ากันมาก น้ำพริกอันนี้เข้ากับของขมทุกอย่าง มะระขมน้อยที่สุดถ้าเอาไปต้มนะคะ อืม แล้วก็ลงมาสะเดาแล้วก็มะละกอ มะละกอจะขมที่สุดแต่เป็นขมแบบอร่อยอ่ะ คือเข้ากับน้ำพริกมาก อันนี้สะเดา มีคนบอกว่าต้องทำหน้าตาขมด้วยจะได้รู้ว่าแบบขมจริง <laughs> ทำไม่ถูกทำไม่เป็น อันนี้ที่ไม่กินไม่ใช่อะไรนะ เก็บไว้สักใบนึง ขมดีแท้ ถ่ายคลิปวิธีทำอันเนี้ยใช้เวลาแบบครึ่งวันอะ ปอกหอม หั่นพริก หั่นมาโอ้แล้วก็กว่าจะ ใช้เวลา ถ้าทำแบบไม่ถ่ายคลิปอะไวแป๊บเดียวไม่น่าเป็นคนทำงานไว อืมเดี๋ยวต้องตั้งกล้องย้ายกล้อง ใบสะเดา อืม ขมขม บางคนดูมินแล้วอยากกินไง ไปกินแล้วแบบขมปี มินนะเป็นคนที่กินของขมได้นะแต่กินยายาก นึกภาพออกไหม เออ แบบกินมะลุงมะละกินได้ทุกอย่าง แต่กินยากลมๆอะกินกินแบบ ทรมานอะ แซ่บมาก โอเค วันนี้มินก็ขอลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้มินด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ